พ่อแม่พี่น้องผมจีเปอร์วันนี้เราจะมาลองหัดบินแบบมืออาชีพกันแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะเป็นมืออาชีพได้นานแค่ไหนเพราะว่า เครื่องบินในเกมนี้มันไม่ใช่เครื่องบินธรรมดาแต่เป็นเครื่องบินในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ที่ถูกเอา modify เอามา modify โอ้โห เหลือจะเชื่อ แล้วแน่นอนว่าผมก็ไม่ได้เป็นนักบินที่เก่งเลยอะนะก็ต้องฝึกฝนต่อไป แต่ยอมรับว่าการบินในเกมนี้มันก็เพลินดี ก็ไม่แย่เท่าไหร่ ไปเรื่อยๆเป็นการหัดบินของนักบินฝึกหัดนะฮะ โอ้ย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  โอเค โอเคไม่เร็วเลยโอ้ยเฮ้ย โอ้ยเฮียเอ้ย อ้าโอ้ย คุย ดีตัว คุย เครื่องตกไม่เป็นไร เฮ้ยโอ้ยแย่แล้วเครื่องติดเดี๋ยวต้อง อี